สวัสดีครับ ผมช่างเป้จากร้าน Smile I T Service นะครับ วันนี้มีเครื่องเป็น Macbook Pro สิบสาม นิ้ว เอ หนึ่งห้าศูนย์สอง นะครับ ปี สองพันสิบสี่ ในอาการที่มาก็จะเป็นอาการที่พัดลมหมุนแรง พัดลมหมุนดังนะครับ แต่ว่าเครื่องเนี่ยเปิดไม่ติดไม่ขึ้นภาพนะครับ ก็คือหน้าจอดำแล้วก็ลองเช็คกระแสไฟแล้วก็ไฟยังไม่ถึง ซี พี ยู เลยนะครับ ทีนี้ก็ทำการแกะตัวเมนบอร์ดออกมานะครับ ก็ ไปไล่เช็คไฟ อ่ะลายไฟที่มาผลิต ตัวเครื่องเนี่ยมันมาไม่ครบนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ตรงนี้ อ่ะนี้นะครับ โอเค อันนี้ ในลายไฟที่เกิดการช็อตนะครับ ก็จะอยู่ในลายนี้นะครับ อ่ะตัวนี้เป็นลายไฟ สาม วี สาม เอส ห้า นะครับ นี่ สาม วี สาม เอส ห้า นะครับ ซึ่งลายนี้เนี่ยจะต้องมีค่าโอห์มที่เป็น K โอห์มนะครับ แต่ว่าอันนี้โหลดลงเหลือประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ โอห์มนะ ไฟก็ออกมาแค่ หนึ่ง โวลต์เท่านั้นนะครับ ทีนี้ก็ลองจ่ายไฟเข้าไปนะครับ ก็ไปเจอในส่วนของตัวชุดตรงนี้นะครับ ที่เกิดการร้อนนะครับ ก็คือตัว ยู แปดศูนย์สามศูนย์ นะครับ ยู แปดศูนย์สามศูนย์ ตรงนี้ก็ จะเป็นตัวผลิตไฟนะครับ ตัวผลิตไฟตัว สาม โวลต์ เอส ศูนย์ นั่นเองนะครับ ซึ่ง สาม โวลต์ เอส ศูนย์ ตรงนี้เนี่ยไม่มีไฟมาเลยนะครับ เครื่องก็เลยเปิดไม่ติดนะครับ ในส่วนตัว สาม โวลต์ เอส ศูนย์ ตรงนี้เนี่ยจะทำหน้าที่ในการเปิดการทำงานของ เอช เอ็ม แล้วก็ ซี พี ยู นั่นเองนะครับ ซี พี ยู ก็จะอยู่ตำแหน่งตรงทางด้านนี้นะครับ ยู ศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์ นะครับ แต่ว่าเขาไม่ได้ช็อตจากตัวเขาเองนะครับ ไม่ได้ไม่ไม่ ไม่ได้ช็อตจากตัว U ตรงนี้นะครับอ่าไม่ได้ช็อตจาก ยู แปดศูนย์สามศูนย์ นะครับ แต่ว่า เอ่อช็อตมาจาก ตัว C ตัวนี้นะครับ ตัว C ตัวนี้เนี่ยมันเกิดการแตกแล้วก็เอ่อเกิดการช็อตขึ้นนะครับ C หกสามศูนย์ห้า นะครับนี่ เลยทำให้ ระบบลายไฟที่เป็นตัว สาม วี สาม เอส ศูนย์ ตรงนี้เนี่ยล่มทั้ง ล่มทั้งลายเลยนะครับ นี่ก็คือดูตามเส้นได้เลยนะครับ ตามเส้นนี้ที่ ไฟจะต้องเข้าไปเลี้ยงนะครับ สามโวลต์ตรงนี้เนี่ยล่มทั้งทั้งหมดเลยนะครับ เครื่องก็เลยเปิดไม่ติดนั่นเองนะครับ อ่าแต่ว่าทำการแก้ไขเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เครื่องกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมแล้วนะครับ นี่เปิดติดขึ้นภาพเหมือนเดิมนะครับ อ่าตัว ซี พี ยู ไม่เสียนะครับ เสียแค่ลายไฟ สามโวลต์ เอส ศูนย์ นั่นเองนะครับแต่แก้ไขได้เดี๋ยวหลังจากนี้ก็นำเครื่องให้ลูกค้ากลับไปใช้งานอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค ยังไงก่อนจากไปก็ขอฝากร้านไว้เหมือนเดิมนะครับ ร้านมีทั้งหมด สิบ สาขาด้วยกันสามารถเข้าไปดูตำแหน่งหน้าร้านบนหน้าเว็บไซต์ Smile ไอ ที Service ได้เลยนะครับ